ฮอร์โมน คือสารที่สร้างขึ้นจากต่อมไร้ท่อ แล้วหลั่งเข้าสู่กระแสเลือด และลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อกระตุ้นหรือควบคุมการทำงานของร่างกายให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ เช่น การเจริญเติบโต การพัฒนาของเซลล์ ควบคุมระบบการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย และเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ซึ่งโกรทฮอร์โมนถือเป็นฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ผลิตขึ้นจากต่อมไร้ท่อใต้สมอง โดยจะทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย อวัยวะทุกส่วนของร่างกาย และเอนไซม์ชนิดต่างๆ ให้ร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังดูแลเรื่องการสร้างเซลล์ใหม่ เมื่อสึกหรอ หรือซ่อมแซมให้ฟื้นฟูกลับมาทำงานได้อย่างเป็นปกติ โกรทฮอร์โมนจะผลิตมากที่สุดตั้งแต่เด็กมาจนถึงในช่วงอายุประมาณ 20 ปี และจะเริ่มผลิตน้อยลงเรื่อยๆตามลำดับ ซึ่งจะส่งผลให้ฮอร์โมนอื่นๆ ลดลงตามไปด้วย ร่างกายจึงเริ่มมีการเสื่อมสภาพ ทำให้อาการนอนไม่หลับ เหนื่อยง่าย น้ำหนักขึ้น ผิวแห้ง ผิวหนังเหี่ยวย่น ปวดตามข้อตามกระดูก ปวดหัวง่าย และผมร่วง ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณของการเข้าสู่วัยชรา ซึ่งจะเริ่มเห็นผลชัดเจน เมื่ออายุย่างเข้าสู่ 40 ปีขึ้นไป จนกระทั่งอายุ 70 ปี ซึ่งร่างกายแทบจะไม่ผลิตโกรทฮอร์โมนอีกเลย โซมาเดิร์มเจลจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของโกรทฮอร์โมน สังเคราะห์จากธรรมชาติ เป็น HGH ที่สามารถซึมซับเข้าสู่ร่างกาย โดยง่ายผ่านทางใต้ผิวหนัง เพียงใช้ทาวันละ2 ครั้ง ในตอนเช้าและเย็น ในบริเวณผิวหนังส่วนบาง เช่น ใต้ข้อพับ ข้อมือ รักแร้ หรือใต้ราวนม เนื้อเจลจะซึมผ่านใต้ผิวหนังเข้าสู่เส้นโลหิตฝอย และส่งผลไปยังเซลล์ของร่างกาย จะทำให้ต่อมไร้ท่อใต้สมอง กลับมาทำงานเพื่อรักษาระบบโกรทฮอร์โมนให้สูงขึ้น และจะเริ่มเห็นผลทันทีในเดือนแรก หลังจากที่เริ่มทา โดยจะเริ่มรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา มีพลังงาน และสามารถนอนหลับได้สนิท และในเดือนที่2 จะเริ่มมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น รวมถึงมีกำลังมากขึ้น ผิวพรรณผ่องใส น้ำหนักลดลง ความสามารถในการมองเห็นดีขึ้น และความรู้สึกทางเพศที่กลับมา จนกระทั่งในเดือนที่ 3 หลังจากใช้งาน จะส่งผลให้กล้ามเนื้อกระชับมากขึ้น กระดูกและข้อต่อเริ่มแข็งแรง เส้นผมเริ่มดกดำ ร่างกายตอบสนองในระบบความจำและมีสมาธิที่ดีขึ้น ปัญหาวัยทองจะลดลง จนกระทั่งเข้าเดือนที่ 4 จะได้ผลลัพธ์จากเดือนที่ผ่านมา ทำให้ร่างกายเริ่มทรงตัว ฮอร์โมนจะทำการซ่อมแซมเนื้อเยื่อของส่วนต่างๆของร่างกาย ในเดือนที่ 5 จะเริ่มมีผมดกและเงางาม ผิวหนังเริ่มกระชับ ริ้วรอยเริ่มจางหายไป น้ำหนักตัวลดลง และจะเริ่มเห็นผลได้ชัดเจนมากที่สุดในเดือนที่ 6 ซึ่งริ้วรอยและเซลลูไลท์จะจางหายไป ผิวหนังจะกระชับมากขึ้น บาดแผลต่างๆ จะหายเร็วขึ้น ผมขาวก็จะกลับมาเป็นสีดำ อาการปวดเมื่อยจะหายไป และระบบต้านทานโรคดีขึ้น ระบบเผาผลาญพลังงานจะทำงานได้เป็นปกติ ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายลดลง ความดันกลับมาเป็นปกติ และหัวใจทำงานได้อย่างดีขึ้น SomaDerm เจลจึงเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะย้อนความอ่อนวัยให้กลับมาอีกครั้ง ได้รับการรับรองจาก FDA ของประเทศสหรัฐอเมริกาว่าปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงใดๆ